สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาดสดเทศบาลอำเภอปรางค์กูนะครับ พิกัดอยู่อำเภอปรางค์กูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับมื้อนี้วันที่เก้านะครับ วันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดสด ของ อำเภอปรางค์กูกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาช่วง ประมาณหกโมงเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเช้านะครับ หลากหลายนะครับ มีทั้งกล้วย ตรงนี้เป็นหม่องขายปลาดุกนะครับปลาดุกย่างปลาดุกสดก็มีนะครับ ปลาดุกสดมีปลานิ่นครับ ปลานิ่นนี่กิโลเท่าไหร่นะหกสิบนะครับซื้อประจำอยู่ครับเจ้านี้
กินก่อนก็ได้ การมันยุ่ง
อาหารการกินกับข้าวหลากหลายครับยามเช้าๆครับ ตรงนี้ คนละ อำเภอปรางค์กูนี่ก็เป็นอำเภอหนึ่งของอ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นอำเภอบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อำเภอน้อยๆนะครับ แต่ว่า ทั่วไปคนก็ ทำมาหากิน พ่อค้าแม่ค้าก็หลายครับช่วงยามเช้าขายของ นี่ก็จะเป็นแนวร้านขายส่งก็มีครับ พื้นเพแถวนี้ก็ มีแต่คน อ่าคนซวยนะครับเป้าซวยกันนะครับเป้าซวยคือหรือภาษาบ้านเฮาเนาะภาษากุยนะครับพี่น้องครับ เป้าซวยกันเป้าลาวครับภาษาลาวอีสาน อ่าคนภาษาไทยหลากหลายครับเขมรก็มีครับ สวยกุย เขมรครับ พื้นเพทาง อ่าอำเภอปรางค์กูนะครับ อ่ะผลไม้ครับ นี่ก็ อ่ะของย่าง
เอาอย่างนะคะ
หมูย่างไส้กรอก ก็มีครับอันนี้ของสดครับ โซนข้างในนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าในส่วนของเป็น ตลาดสดนะครับ โอ้ ครับปลาตองโกเศร้าๆครับพี่น้องครับ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นโซนตลาดสด ทั่วไปร้านค้าตลาดก็เริ่ม จัดเตรียมผักเตรียมยังไม่ขายแล้วนะครับ พาไปน้องมาเลาะเบิ้งก่อนนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คนยังไม่ทันหลายตอนไหนสมัครมีแต่พ่อค้าแม่ค้าเนาะ ที่เขาอ่า เตรียมขายของกันช่วงเช้าๆครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเขียงหมูนะครับ เขียงหมูเช้าๆโอ้ ใช่ครับนะ อ่ะนี่ก็มาข้างนอกนะครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบ ของตลาดนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ หมอกลงหลายครับช่วงเช้า แล้วก็ อากาศเริ่มเย็นลงจักหน่อยนะครับ บ่ฮ้อนปานใดครับช่วงเช้า ตรงนี้ทางตรงไปก็จะเป็นทางเขา ที่ว่าการอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอปรางกูนะครับ นี่ก็ทางเขาอีกทางหนึ่งนะครับ พาพี่น้องมาวนมาทางนี้นะครับ อ่ะไปก็ไปก็ลองมาแวะมาชิมมาชมเบิ้งเอานะครับ อืม ครับบรรยากาศตลาดอีสานบ้านเฮา พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยู่ ทางนี้ก็ ปรางกูก็ สอบถามกันได้นะครับ ในพระก็ บิณฑบาตแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะอย่างไรก็ฝากน้ำนะครับ กับช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้กับ อ่าเพจเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ อ่ะพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ตายแล้ว